Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Wait and see, look like a panda.
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับรายการ wannabeHON EP ที่ 4 เนี่ยวันนี้ผมมากับ FairZa 55โยนะครับก็คือแซกไม่ว่างก็ชวน FairZa มานะลุยกันเลย มา ฮัลโหลแฟร์
ว่าอย่างไรฮะ
เราต้องแบบว่าเล่นตัวที่แบบดูโอว่ะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมีเดโว
เดโวอ่ะเฮ้ย
อ้าว
เรามีเดโวว่ะเอานี้แล้วกันนะโมนาดแล้วกันกูคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ปะวะไอ้เหี้ยนี่มันมีประโยชน์ไหมเนี่ยดูนะ
มีประโยชน์ดิ
โอเคครับตานี้น่าจะ work นะ โอเคอยู่ในเกมนะสมาชิกทีมเราวันนี้นะครับก็มีดาโคนิส
มีแต่ตัวโหดอ่ะ
มันอ่านว่าอะไรวะมีบูดูเจสเตอร์นะมีแฮมเมอร์สตอมแล้วก็เดวิลเลอร์จอมดึงของเราเอง
โมนานไม่ต้องออกรีมานาเดี๋ยวออกเองหรือจะออก
อ๋อ ยังไงก็ได้ฮะลูกพี่ตันเลยกัน มาเผื่อจะช่วยอะไรได้วะ มา
เดี๋ยวโมนานออกรีมานาแหละ
ได้
เดี๋ยว
ตอนนี้ผมอยู่กับ FairZa นะแล้วก็ อีก3คนนะครับผมไม่รู้จัก ก็มีใครชื่ออะไรกันบ้างครับแนะนำตัวกันได้นะ เรียบร้อยไหมโอ้โหสุดยอดว่ะมองเผินๆนึกว่านักเล่นอีสปอร์ตใต้ถ่ายนี้ MMR 1,900 <laughs> กู จะว่าไปแล้วนะเดวลเลอร์เนี่ยผมมองเผินๆผมนึกว่านักเล่นแบบว่าระดับ world class อะระดับ world class อะ
ของเขาดีจริงอ่ะ
เดี๋ยวแม่งน้อยใจ อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วยังไงล่ะหำเอ้ย เพิ่มเลือดมันไม่ตายง่ายไงล่ะกวนตีนไหมล่ะ skill กู <laughs> เฮ้ยจัดดิเพื่อน ตบใส่มันตบใส่มันเยี่ยม
มันเล่นผมแล้วครับผม
สุดยอดถอยไปถอยไปเดี๋ยวยืนให้เดี๋ยวยืนให้ โอ้โหทำเพื่อนกูได้ไงวะเนี่ยสายสร้างไปไหนวะเนี่ยคน
กูเล่นวูดูให้มึงดูตัวไหน
เอาเหรอ มาแล้วว่ะเฮ้ยระดับ legend ระดับ
กำ
legend กูเขาเรียกว่า warm นะยังไม่เอาจริง
ตะกี้เขาแค่ซ้อมครับผม
ใช่ซ้อมครับผมลองเชิงเขาเรียกว่าลองเหยื่อ
โซ่เขาไปต่อมานะครับผม เรียบร้อยครับ
อยู่ในช่วงอุ่นเครื่องไอ้สัตว์
ตะกี้ดึงมามันวินวอล์กพอดีนะ
<laughs> มาว่ะมาว่ะ สอเจี๊ยกว่ะสอเจี๊ยกเอา มาน้ำหมดว่ะ โทษทีว่ะเพื่อน นี่จัดดิแม่ง เอาสวยกำจัดตัวเองทิ้ง โคตรไวฮะ โอ้โหเลสเปะเอาว่ะดูเดือดว่ะ
โอ้โห ฮุกแบบนี้
เฮ้ย 1.5 วิไงไม่เป็นผล เดลเลอร์บอกไอ้สัตว์ถอยเกิดน้ำพุพร้อมกูเลยมึงเนี่ย เผื่อใช้วาดสำคัญ วิ่งไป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 เพื่อน
โอ้โหอีกนิดเดียวครับผม
อุ้ยเอาว่ะสู้ว่ะชิบหายแล้วมึงโอ้ไม่ทัน ชิบหายไม่ทันไม่ทันแล้วมึง ชิบหายไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวตาย กลัวทำไมอยู่กับใคร นี่มันมิสเตอร์จอนไอสัตว์ ดูด้วยดูชื่อด้วยเดโวแม่งร้ายกาจว่ะเฮ้ยตานี้แม่งดูเดือดเหมือนกันนะ
ดูเดือดมากครับ
เรียกว่าแม่งเอาเรื่อง
บอกเลยว่า ภูมิใจที่มีเดโว
ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันปลื้มอ่ะ เฮ้ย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 ตันไม่ได้เอาชิบหาย ใครตายเอาโอ้โหไข่ไม่ทันโทษที
ปักเสายันป้อมปิด
เอาดิเอาดิเอา เอาเอาเอากูฮิวให้ ตายไหมชิบหายแล้ว ลุย ลุย นี่ เอาดิวิ่งวิ่งมึงมีรองเท้าไหมเนี่ยมึงไม่มีรองเท้าด้วยโอ้มึงจะบินไปไหน นี่เขาเรียกว่าสาย การฮุกนี่เป็นชีวิตจิตใจของจริงฮะอย่าพึ่งครับผมเพื่อนทีมงานยังไม่อยู่ฮะเดโบครับใจเย็น
เฮ้ยช่วยเดโว
โอ้ย มาขำมาหน้ากูบ่มี นี่ขออีกดอกนี่ขอสักดอกบอกเลย อ๋อคุณภาพแม่งคับแก้วฮะระดับ Full HD 4K กันเลยทีเดียว เอาไปไหนไปไหนโอ้แหวนแหวนแหวน
อ๋อได้เด็กแว้นมาว่ะ
เอาห้าวห้าวห้าวกูเนี่ยห้าวไอ้สัตว์นี่โดนตันไปคุณไม่ออกบอกไม่ถูกกันเลยทีเดียว โอ้โหมากูกลับมาแล้ว
ไปไหนมา
รถเสียสตาร์ทไม่ติด
ทุย
<laughs> ยังไงมันห้าวจุงเบย อย่านะมึง โอ้ระดับ world class ไอ้สัตว์อย่าให้เขาพลาดโอกาสพลาดเขามีแค่ 0.9999
แล้วโอกาสได้ล่ะ
โอกาสได้ก็ไม่มี เหี้ยเฮ้ยจัดไปจัดไปชุดใหญ่ ใครโดนตีใครโดนตีลืมเปิด ulti โทษทีป่ะ sorry I'm sorry สีดาฮะ I'm sorry สีดาจริงๆ
เรื่องมันเกิดเร็วมาก
ตอนแรกเหมือนตกเครื่องบิน อุ้ยหวัดฟ้าเหรอ พวกนี้แม่ง เรียบร้อยกู อยู่ข้างหลังด้วยใครก็ได้ช่วยกูด้วยมันไม่มาว่ะ ใจไม่กล้าพอไง ใจไม่ได้
ใจไม่ด้านพอนะฮะ
ใจไม่ได้โอ้ยมาแล้วว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
มาแล้วฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนกัน โดนกัน เอาดิเอาดิ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเดโวโอเคช่วยช่วยโอเค ไปมึงเพิ่มเลือด อ้าว <laughs> 5 วิครึ่งหลอดเลยเหรอโอ้โหนี่มัน damage หรืออะไรวะเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวฮิวให้แป๊บนึง
สุดยอดจริงๆว่ะ โอ้นี่ยอมเลย5 วิครึ่งหลอดเนี่ย โอ้ ถึงแข็งแกร่ง ดูหินผา มา โคตรเฟี้ยวกระเจียวเล็ก นี่
ปักเสายันป้อมปิด
เสือปิดเสือปิด โอ้โห
เอาเลย
มึงพูดยังพูดไม่ถูกเลย
คนรีบ
ให้เครดิตแคทไหมมหาเทพนะ ผมนี่โคตรรักเขาเลยครับผมมาก
เออ ผมนี่ KFC
ใช่อร่อยเลยฮะน่อง โรมาโต้แมะ
มาอีกแล้ว
โอ้ดุเดือดมากครับตอนนี้ผมไม่อยู่นะฮะผมเติมมานาที่บ้านนะฮะ โทษที sorry สีดาอีกแล้ว บูดูถ้าจานบูดูว่าไง นี่ค่อยๆตีใจเย็นนะ
บอกเลยนะครับคำสาปครับผม
อ๋อ นี่คุณมีคำ สาป
I wanna get it the
<laughs> ลุย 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 ไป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 ไหนหนีพ้นมันหนีพ้นเหรอพ้นเหรอ
ลูกลานครับลูกลานตอนนี้ลูกลาน
ไหนอะ ไหนวะ ไปไหนไปไหนไปไหนหำ เพื่อนตายเพื่อนตายหิวก่อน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 โอเคเรียบร้อยมาจัดมาจัดมาจัดหนักนี้จัดหนักนี้ป๋าอย่ามาเดินอย่ามาเดินแถวนี้อย่ามาเดินแถวนี้โอ้ไม่ได้เลยเนี่ยคิวแตกครับผม
กลับบ้านก่อนนะครับ
บอกเลยครับตอนนี้ผมตายไปแค่ตัวเดียวฮะ โคตรเฟี้ยวกระเจียวงอ
อ้าว
เปา ดึงเพื่อนดิ
โอ้โห
ระดับ world class เป็นไงล่ะโอ้ โห ใช่ย่อยใช่ย่อยอ้าวฮิวอยู่ฮิวอยู่
ต้องยกให้เขาเลยฮะคนนี้
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ใจเย็นใจเย็นโอ้ตายตัวที่สองไอ้เหี้ยแหมถ้าเป็นเรื่องการดึงนะครับไม่ว่าจะดึงไปดึงกลับนะครับไม่โกงจริงๆนะเดวลเลอร์ นี่ครับ
จัดหวานบุฟเฟ่ให้เลยฮะ
บุฟเฟ่เลยครับผมตอนนี้ศูนย์กลางฮะ ถือว่าเป็นการทำเลที่ <laughs> เกือบเลยครับผม
เสียวครับผม
เหยื่อมาเหยื่อมาโอชะโอชะ
อ้าว
อร่อยกันเลยทีเดียวอร่อยกันเลย
หลงทางนะครับผมทีนี้
ไปไม่เป็นครับผมนี่ จัดให้จะอุ๊ยมีอยู่ไม่ทันฮะโทษที สอรี่สีดา ฟาด ไปตามผลงานด้วยกู ช่วยลิงช่วยลิงช่วย ลิงจักจักบอกว่ารักจริงๆ นี่ คิวได้เหมือนกันเว้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าวมันเอาผมแล้วครับผมมันเล่นผมแล้วครับผม
เดือดอ้าวกลางหัวกลางหัว จานบูดูกูนี่จานบูดูกู ศาสตร์ของจริง ดูด้วยมึงดูรุ่นด้วยมึงจะบวกมึงดูรุ่นด้วย
ปักเสาจนเซิร์ฟเวอร์ปิดครับผม
นี่พูดถูกสักทีนะเพื่อนนะ ให้ตายเลยนะมันเยี่ยมจริงๆ
<laughs>
เฮ้ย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 นี่เพิ่มเลือดหน่อยนะเผื่อได้บวกต่อยัดแค่ ไม่คิดจะกลับบ้านกันเลยไงแม่เป็นห่วงนะเนี่ย เอามึงดึงคลิปมึงดึงคลิปตัวเองโอ้ สงสัยประสาทกลับช่วงนี้ <laughs> ชิบหายเฉียวตูด โอ้โหมึงนี่มัน pro player จริงๆว่ะ ปลื้มใจจริงๆเลย เฮ้ยมาแล้วว่ะมามึงดึงอะไรอ๋อผมนี่ไม่เห็นนะว่าคุณจะดึงอะไรฮะสายตาผมไม่ดีเท่า pro player ว่ะ เดี๋ยวขอเป็น wind walk ได้ไหม <laughs> จะได้เอาตัวรอดได้นะเพราะว่ามันมี scout เนี่ยมันหายตัวได้นะอยากไล่ทันไหมฮะ จัดไปชุดใหญ่ โคตรไร้ประโยชน์
522 ว่ะ
<laughs> โคตรใช้ไร้ประโยชน์ ยังไงยังไงอ้าวเฮียกู เฮ้ยผมโดนสเกลอ่ะ สเกลบ่สเกลบ่สเกลบ่
อ้าว
โอ้โหไม่รอดไม่รอดจานบูดูกู ดูเดือดอยู่เหมือนกัน มา
เหลือแต่ภูเขาให้เราดูนะฮะ
ไปลุย ลุย ผมลอยเนี่ยผมลอยเนี่ยผมลอยเนี่ยสเกลมาเนี่ยผมรอสเกลเนี่ยผมรอสเกลเนี่ยไอชิบหายผมรอสเกลเนี่ยรอแม่งหมดเอาเดี๋ยว
เจอกันที่ป้อม
ใจเย็น กำลังดูเดือดนะตอนนี้ แม่ง ทางนั้นเริ่มที่จะเกิดนะเริ่มที่จะพังงาด เริ่มที่จะแข็งกร้าวกับเราแต่ไม่เป็นไรเว้ยทางเรามี pro player นะ กลัวอะไรวะ นี่เฮ้ยชิบหายแล้วตายวะ น่าจะโดนสเกลอีกแล้วนะฮะ ข้างหลังครับคุณข้างหลังครับบูดู จาน โอ้โหจานโดนยิง โอ้โดนแน่เลยกูว่าแล้วไง เหมือนติดอยู่ในสมรภูมิว่ะ เฮ้ยบูดูโอ้โหชิบหายแล้วบูดูกู
เจอกันที่ฐาน
มึงว่ามันจะวิ่งทันกูปะวะ ไอชิบหาย
ทัน
โอ้ย pro player มึงดู pro player ก่อนไอ้สัส
เฮ้ย
เอาชิบหายโดนติดก้า
ติดกาวติดกาว
ตาย มา
โอ้มันเอาผมแล้วครับผม
<laughs> ยืนก่อน pro player pro player โคตรเถื่อนบอกเลยอ้าวมาเห็นกูดิเห็นกูที่ไหนอะ อ๋อเฮ้ยมันเห็นว่ะมันเห็นว่ะ เห็นได้ไงวะ มึงเจอกู แน่ บักหำ ตายไป10แล้วว่ะ ข้างหลังฮะสเกลฮะ ลุยลุย ไปไหน ไปไหนไอ้ไฟอยู่ไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหนอะ
อีกนิดเดียวครับผม
ติดว่ะมันติดไอ้ อันนี้ว่ะ อะไรทำไรมึงทำไรมึงง้างเหรอมึงง้างใส่ทีมกูวะ นะ มึงง้างไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้หนูเดี๋ยวก่อน หากูไงหากูไงกูวินวอล์กไอ้เหี้ย หากูไง ผมรู้มันอยู่แถวนี้ผมรู้มันอยู่แถวนี้
นี่มัน
สเกล
หุบเขาสัตว์ปีก
สเกลมันอยู่แถวนี้ผมรู้เลยเนี่ย
รู้เลยอ่ะซื้อหวาดมาวะ
ซื้อมา2อันเนี่ยมันซื้อได้2อันนะกูกังวลสเกลตัวเดียว
เอาผมแล้วครับผมมันมาจากข้างหลังครับผม
ไหนวะ ทาร์ลอตโอเค อ่ะเอ็นเลยฮะผมว่าน่าจะชิลนะ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มันไล่ผมแล้วครับผมมันไล่ผมแล้วครับผม
ใจเย็นครับ แข็งใจไว้ครับ หิวไม่ทันกับเพื่อน จะไม่หันกลับไปมองสตีลแอนด์สตอง
ช่วยเดโวหน่อยแล้วช่วยเดโวหน่อย
โอ้ยลำบากลำบนอีกสักเท่าไรฉันก็ยอม
โอ้โหมังกรอิดเลียวครับผม
โอ้แม่งโคตรจริงว่ะอ้าวตายชิบหายนี่ ผมหิวให้ผมหิวให้นะยืนแทงให้ผมหน่อยนะ <laughs> ยืนแทงให้ผมหน่อยนะ <laughs> เขามีประโยชน์ทางด้านเกมรุกและเกมรับนะ มาเลยฮะมาเลยฮะเหยื่อกูมาแล้วครับเหยื่อกูไอ้สัตว์สเกลอย่างเดียว โอ้โหฮิว pro player ไม่ทันไอ้เหี้ยโทษที โทษทีเพื่อน อ๋อ wind walk ครับผมอาจารย์บูดูไม่มี wind walk เลยครับสวยแล้วนะครับผม เอาชิบหายตันหน้ากู ลุย อ๋อ regeneration ครับผม อะไรอะไรอะไร
โหดจริง
อะไรอะไรอะไรเอาไงล่ะเอาไงล่ะ เอาไงล่ะไล่กูทันปะล่ะไล่กูทันปะล่ะ อย่าไล่กูเลยนะไล่กูมีแต่เสียเสียหายหายนะบอกเลยนะครับฤทธิ์กูแรง ฤทธิ์แรงยังกับพริกแกง
โอ้โห
โคตร flow ครับผมช่วงนี้ ไอ้ codex มันอัพได้กี่ขั้นครับตอนนี้ออกเลย
ห้านะ
5เหมือนเดิมใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเป็นทีมงานว่ะ performance ว่ะ โชว์ performance ว่ะ wind walk ว่ะเฮ้ยกูกอดป้อมแป๊บ
เฮ้ยอยู่กันจุ่มๆไว้
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอุ้ยเต็มเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
อ้าว
เต็มเลยเนี่ย
มาเล่นบอลแล้วครับผมมาเล่นบอลแล้วครับผม
นั่นแหละ โอ้ย damage ยังแรงว่ะ ดูดเลือดด้วยยัดแค่แม่งแป๊บเดียวเลือดเต็ม
อ้าว
โอ้โคตรพลิกล็อกแม่งตัวแทงกู โอ้ทีมงาน world class ทีมงาน world class กูตีของอยู่ไอ้สัตว์
หมดกัน
ตันหน้าหายผมอยากออกโคเด็กมากนะฮะ หาตังออกเอา จังไดล่ะมึงเนี่ยจังไดล่ะ เฮ้ยมัน เอาดิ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 เชือดดิ ไหนอยู่ไหนอะนะมองไม่เห็นมองไม่เห็นหรอก เนี่ย ไม่เห็นหรอกเอาดิเอาดิ เอาดิ แถวเนี้ยมันอยู่แถวเนี้ย เชื่ออะไรมันอยู่แถวเนี้ย มีหวาดปักลงนี่เจอเลยเนี่ย เชื่อดิ อันนี้เราต้องไม่คลาดสายตา
อ้าว สวัสดีครับ
เอาดิเอาดิโคตรเอาข้างหลังข้างหลัง หิวหิวหิวโอ้ตายเลย มานาไม่ต้องแล้วตอนนี้จังหวะนี้หวาดอย่างเดียว
เฮ้ยมันมีหวาดว่ะ
จังหวะนี้กูหวาดอย่างเดียวครับผม กำลังไปกำลังไปนะฮะ โอ้เชิดมาฟัก มาฟัก เห็นมึงแล้วไอ้สองเดี๋ยวก่อน
ไซส์บทีบ
เดี๋ยวก่อนเห็นมึงแล้วไอ้สองเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเอ้ยมันอยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวโอ้โหแม่งไม่ทันว่ะ เจ็บใจแดกป้อมแล้วสัตว์เนียนแล้วมึงเนี่ย
เอ็นป่ะ
เห็นเลยต้องลุยแล้วจังหวะนี้ ข้างหลังข้างหลังใครวะ คุยกูบอกเลยคุยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยวิ่งมาหาตีนชัดๆกูเนี่ยกำลังตามมีใครมีหวาดฟ้าไหมกูหมดแล้วนะ <laughs> เจอหน้าแล้วมึงเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไอ้สัตว์บอกเลยสวัสดีครับนะบอกเลยว่าเต็มหน้า
โอ้โห
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มาให้สวัสดีหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยในป่าในป่าในป่าเฮีย อ้าวอ้าว โอ้ตายว่าทำอะไรไม่ได้เลยวะ <laughs> อาจจะเผลอๆอาจจะแพ้
เฮ้ยเรามี pro player
ยังคิดยังจะพึ่งมันอยู่เหรอ
ต้องพึ่งเขานะ
โอ้ต้องพึ่งใช่ไหมแอแอแอ แอ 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 วนอยู่อย่างนี้วนอยู่อะไรอะไร ไปไหนไปไหนประคำ เราบินวอล์กก่อนเนี่ยเดี๋ยวสเกลแม่งลอยนะครับ จัดไปจัดไปชุดใหญ่ จัดไปชุดใหญ่
เอ้ยมันเล่นป้อมเราอะ
เอ้าใครอะ ดันเลยดันเลย เนี่ยไม่ไหวว่ะ ต้องกลับปะเนี่ยไอ้เหี้ยใครตีคองอยู่วะน่ะ ลีลาเหลือเกินมึงเนี่ย นี่ จะบอกกูนะ เอ้าโดนเสกโอ้จบเลยกู ไอ้คองเนี่ยกูคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวพวก damage เยอะๆนะไปเอาเนี่ย
ต้องหาคนอยู่ป้อมสักคน
คนสักคนที่เพิ่งได้มังกรโอเคดูเรื่อง ไปวิ่งไล่วิ่งไล่ไป ใช้ได้อยู่เหมือนกัน นี่ ตันหน้า
หลังลายกันเลยทีเดียว อ้าวมาเล่นกันแล้วครับผม เล่นกันกลางน้ำเลยครับ
ครับผมโอ้โอ้โอ้มีหนามมีหนามก็ไม่บอก
Surprise, motherfucker.
มีหวาดโอ้มีหวาดเดินไปตรงหวาดสเกลพอดีไอ้สัส บอกเลย
เขาเล่นกันแรงมากครับเขาเล่นกันแรงมาก
ครับสุดๆครับผมตอนนี้ ครับครับตีครับผม ตีแม่งเลยสัตว์
โอ้โห
ตีแม่งเลยสัตว์นี่ตัวปัญหาเลยสัตว์เอ้ย โอ้ยมินวอลไม่ทัน
กำอายตก
โอ้ ไปละเดโวกูไอสัตว์เอ้ย คิดว่าเดโวมันจะ
มากันกันนะครับผม
วัวไม่ทันเนี่ย กว่ากูจะเกิด โอ้เดโวมันไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย <laughs> มันมาเป็นฝูง โอเคฮะ โคตรเซ็ง <laughs> ค่าเยอะกว่าแต่แม่งแพ้ฮะ โอ้เดโว pro player กูจะจดจำมึงไว้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ wannabeHON EP 4 นะอาจจะดูดุเดือดไปหน่อยนะครับแต่ก็ดูกากเหมือนเดิม <laughs> ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าเลยกันจะไปเจอกับอะไรนะก็ ไว้เจอกันไปแล้วครับสวัสดีบาย